โหนี่
คมจัด
เป็นเรื่องที่ ต้อง เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะ ที่น่าศึกษา
อาจารย์โอ๊ตพาพ่อลุงกลับวัดอีกแล้ว
ก็ยังน่าจะไม่มีใครไปตีเก๊นะเหรียญนี้ นะอีกหนึ่งเหรียญหายากของ เมืองไทย
สวัสดีครับอาจารย์อยากทราบว่าในงานประกวดถ้าอยากจะเอาพระไปให้อาจารย์เช็คต้องจองคิวหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องเลย ไปได้เลยครับ มีงานรับตรวจเช็คอยู่แล้วครับ งานนี้มีโต๊ะรับประกวดแล้วก็มีโต๊ะรับเช็คพระครับ โอ้โห เนี่ยนานมากๆแล้วที่ นะไม่ได้เจอสวย นี่ เหรียญพระพุทธชินราชนะนมัสการ นะพระพุทธชินราชพิษโลก นะครับ อันนี้เป็นปีหกสิบน่าจะเป็นหน้าเดียวกับหลวงพ่อโสธร ด้านล่างเขียนนถจก ก็คือชื่อย่อของร้านนาถาจารุปกรณ์ นะครับ นี่ เหรียญเนี้ยนะผมบอกเลย เดิมๆก็ดีอยู่แล้ว นะครับเหรียญนี้เดิมๆก็ดีอยู่แล้วใครรู้จักเหรียญนี้บ้างใครรู้ค่านิยมเหรียญนี้บ้าง มานะงานถอนบล็อกกับงานถอดซิลิโคนแตกต่างกันอย่างใหญ่อย่างแรกก่อนเลย การถอนบล็อกเป็นงานในอดีตเหรียญที่ ผลิตนะจากการถอนบล็อกเป็นเหรียญแท้ มักจะมีความเก่า อ่านะครับ การถอนบล็อกมาแล้วเนี่ยนะต้องมีการ มันเป็นการถอน ตอกเข้าไปคุณคุณต้องเข้าใจเรื่องการถอนบล็อกที่ผมทำคลิปไว้ให้ดูก่อน นะส่วนงานถอดซิลิโคนเนี่ย เป็นการเอายาง ไปกดจากเหรียญที่ปั๊มมาแล้ว นะครับการถอนบล็อกคือการสร้างแม่พิมพ์อีกตัวหนึ่ง นะโดยการเอาเหล็กนิ่ม นะครับไปตีลงในแม่พิมพ์ตัวเดิมที่เป็นเหล็กแข็งแล้ว แล้วก็เอาไอ้เหล็กนิ่มที่ตีได้รูปขึ้นรูปมาเป็นตัวนูนอะไปทำให้แข็ง พอแข็งเสร็จก็ไปตีเข้าเหล็กนิ่มตัวใหม่ ก็จะเป็นการถ่ายบล็อกออกไป มันจะคมชัดกว่า นะไองานถอดซิลิโคน นะครับ เคยดูคลิปที่ผมทำไว้ไหม ปากน้ำง่ายๆครับเหรียญปีหนึ่งศูนย์น่ะหน้าตาเป็นยังไง อ่าพี่ก็ต้องเริ่มจากการไปหาเหรียญ ปีสองพันห้าร้อยมาดู ก็จะมีเหรียญพ่อออสวัดโก เหรียญพ่อปอ เออ ไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อสดหรอกครับดูจากเหรียญ วัดอื่นก็ได้ เนี่ยมาดู เห็นไหมครับซึ่ง ถ้าเพื่อนเห็นตัวยันน่ะ ก็จะรู้ว่าเนี่ย นะ เป็นงานของร้านเดียวกับที่สร้างเหรียญพ่อสดวัดปากน้ำ นะครับ ผมมีนะคลิปดูพ่อสดอ่ะ นะแล้วเพื่อนก็ไปส่องดู ร่องรอยของการแกะบล็อกสด ตัวหนังสือตัวยันคมชัด นี่กระไหลแห้งแบบไหน ซึ่งพระเก๊อ่ะมันมาทำทีหลัง กระไหลก็จะไม่แห้งเท่ากันพระเก๊ถอดมามันก็จะไม่คม สำคัญคือ พี่ต้องมีเหรียญแบบเนี้ย ส่องจนชินอ่ะ นะครับมีเหรียญแท้ๆอย่างเงี้ย ส่องดูธรรมชาติสีสันของธรรมชาติพระปีสองพันห้าร้อยจนชิน เนี่ยอย่างเงี้ย เพื่อนๆเห็นปุ๊บ เข้าใจได้ไหมว่าผิวแบบเนี้ย เป็นผิวพระปีสองพันห้าร้อยกระไหลทองแบบเนี้ย เข้าใจได้ไหม นะครับเพื่อนๆคิดว่าเหรียญเก๊อะ เขาจะทำกระไหลแบบนี้ได้ไหม อ่า เพื่อนๆว่าเหรียญเก๊อะเขาจะทำให้ได้กระไหลแบบนี้ได้ไหม แน่นอนคำตอบคือไม่ได้ เหรียญเก๊อะ กระไหลเขาอะจะต้องไปแช่น้ำยาให้ดูขมุกขมัวให้เก่า นะฮะในศัพท์ของคนที่เล่นพระจะได้ยินคำว่ากระไหลเน่า ทั้งทีทั้งนั้นน่ะ ต้องส่องให้เห็นก่อน ทั้งแท้และเก๊ ถ้าเพื่อนๆอยากจะพิสูจน์หรือเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เอาแต่ฟังอ่ะ มันก็เข้าใจในระดับหนึ่งแต่มันไม่เหมือนกับมีไว้ส่องที่บ้านเอง อย่างเหรียญแบบเนี้ยเหรียญแบบเนี้ยเหรียญไม่กี่บาทหรอกครับ ซื้อเหรียญปีสองพันห้าร้อยไปดูกระไหลดูธรรมชาติของงานแกะบล็อก ของกระไหลจนบ่อยๆอ่ะ จากเหรียญไม่ต้องแพงอ่ะจนชิน แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะ ไปซื้อเหรียญเก๊ที่เก๊แน่ๆตามร้านพระเก๊ที่เขาขายร้อยสองร้อย
อืม
สามเหรียญร้อย มานั่งส่อง เราจะมั่นใจว่าไอ้ที่ส่องอยู่เนี่ยคือแท้แน่ เพราะเป็นพระแท้ที่เขายังไม่เล่น
อืม
กับไอ้ที่ซื้อจากร้านพระเก๊คือเก๊แน่ พอได้ส่องสิ่งที่มั่นใจว่าแท้แน่และเก๊แน่แล้วอะพี่จะได้คำตอบ นะฮะผมให้วิธีการในการค้นคว้าและพิสูจน์
คนเก่งมีความชำนาญแค่เห็นสีผิวก็สามารถตอบได้แล้วว่าแท้หรือเก๊
อ่าแต่การจะเก่งอ่ะคือต้องเห็นเยอะๆเห็นบ่อยๆ นะแล้วรู้วิธีการผลิต ก็ช่วยได้เยอะ โอเคไหมครับ
สวัสดีพี่สานิครับสวัสดีครับ
อ่าถ้าไปสอนว่าไปดูพ่อสดหยิบมาต้องมีตำหนิตรงนั้นตรงนี้ขีดนั้นขีดนี้โดนเก๊แน่นอนเพราะเก๊มันถอดพิมพ์มามันมีเหมือนกันหมด นะฮะ
อาจารย์อธิบายแบบนี้เข้าใจง่ายกว่าครับ
อ่าต้องลองไปทดสอบ ตำหนิพาให้ไปโดนพระเก๊เนี่ยเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญไม่มีเก๊เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญไม่มีเก๊ ถ้าพอสดผิวอย่างนี้งานแกะบล็อกสดแบบนี้ก็แท้เลย แล้ววันนี้ผมได้พ่อลุงมาเหรียญหนึ่งด้วยโอ
ไม่ได้ครับ
เป็นมีพ่อลุงกระไหลทอง
ซื้อซื้อ
เนี่ยวันนี้ผมซื้อมา
คือเราส่งไฟล์องค์เลย
อาจารย์
ชอบมาก
อธิบายแบบนี้เข้าใจง่ายครับพี่เมย์แม่กลอง
เมนี่
อืม
วันนี้พี่ได้เหรียญนี้มา
ตัวนี้แพงนะเนี่ย
โอ้โห
แพงเลย
อือหือ
สุขภาพสวย
เออ แล้วเป็นเหรียญ กระไหลทอง เนี่ยเป็นเหรียญกระไหลทอง เป็นเหรียญที่เหมาะสมจะเป็นดราม่าอย่างยิ่ง ได้มาวันนี้เลย ชอบมาก เพื่อนๆดูนะ คนละบล็อกกับที่เล่นกันอยู่ด้วย เป็นงานแกะบล็อกสด ลายมือเดียวกับที่แกะ นะฮะ เหรียญพ่อสดเหรียญพ่อเงินนยายหอม เผลอๆเหรียญนี้ด้วย อ่า เห็นไหมครับ ลายมือเนี้ยลายมือเดียวกับที่แกะเหรียญพ่อสดเลย ช่างสนั่นศรีพลิน พ่อแทนแท้พ่อแทนเก๊
สวยมากครับก็ไล่เดียวกันพอลุงองค์นี้แท้พี่นี้อ่า สวัสดีพี่ชานรงค์
ไม่รู้รุ่นด้วย
อ่า โอ้โห
นี่
มีพ่อลุงหกเก้าไหมครับน้องแชร์
ตอนนี้หาไม่ได้แล้วเจอแต่เก๊เต็มบ้านเต็มเมือง
โอ้โห ลายมือเดียวกับพอสุดปีหนึ่งเจ็ด
ลายมือเดียวกับแกะพ่อลุงอะไรครับ นะลายมือนี้แกะพ่อลุงแกะพ่อเดิม
งานคมชัดลึกแบบนี้แท้ครับสวัสดีพี่วีรยุทธ์มัชชาครับพี่
ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมได้มาวันนี้
แบบนี้ประมาณปีอะไรครับอาจารย์
สองพันห้าร้อยบวกลบ
อ่า แท้เลยครับผิวนี้ สวัสดีพี่เลี้ยมอึ้งครับตรงปีใหม่ครับ พี่พรชัย
จะต้องบอกว่า ถ้าถามผมนะ ผมเอาแปดสี่เหมือนกันอ่ะ
เนี่ยนะพี่ อืม
เออ นะแต่แปดสี่ตัวเนี้ย ย้อนพศสร้าง เหมือนกับเหรียญอาจารย์หยัดอ่ะ
อืม อืม
คือผิวแบบเนี้ยตัดแบบเนี้ย มัน สองพันห้าร้อย บวกลบ ไม่ตรงบล็อกไหนด้วย
ผิว ผิว
แต่แท้แน่
อ่าใช่งานส่วนส้มก็งานแบบนี้ครับ
อ่าใช่
ผิวเหมือนหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับ โอ้โห
เอาหน้าเราเห็นกันจงชินว่าผิวเหรียญแบบเนี้ย
พ่อลุงท่ากระบือท่านมรณภาพปีสองพันห้าร้อยครับพี่โอคุณ
ใช่ โหนี่
ผมจับ
เป็นเรื่องที่ ต้อง เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะ ที่น่าศึกษา
อาจารย์โอ๊ตพาพ่อลุงกลับวัดอีกแล้ว
ก็ยังน่าจะไม่มีใครไปตีเก๊นะเหรียญนี้
อืม
แต่งานแกะเป็นช่างคนเดียวกันทั้งหมดกับเหรียญพ่อลุงอ่ะ
อืม
ก็ช่างแกะเหรียญสวนส้มก็ได้แบบเนี้ย
อืมใช่ เสร็จ เหรียญพ่อพ่อโคงสามปากงามก็มีงานแบบนี้ครับผม
ก็ช่างสนั่นศรีพลินแกะ
ช่างเดียวกัน
งานเนี้ย
อืม
ลายมือแบบเนี้ย
คมจริง มันปูอินนะ อืม คม
นี่วัดท่ากระบือตัววอแหวนมีการแกะพาดแล้วเป็นกระไหล่ทองด้วย
อืม ผมว่าเหรียญนี้ทันหลวงพ่อครับพี่วราพลแห้วเพชร
ถ้าถามผมก็ว่าทัน
อืม
ผิวเหมือนกับพ่อปอกเก้าเจ็ดอ่ะ
อืม ที่เล่นกันอยู่เก๋ ไม่
แท้
แพ้พี่ไม่เก๋หรอกครับพี่เนะอ่า แชร์ให้แล้วครับขอบคุณครับพี่แฮปปี้
เฮ้ยพี่พี่กระทรวงดูดิ
อืม
ผมได้เหรียญนี้มาวันเนี้ย ชอบมากจริง เออ ผมอาจจะไม่ใช่คนแรกที่เจอเหรียญนี้ก็ได้
เออ
แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญแรกในชีวิตผม
อืม
ยังไม่ได้ให้ใครดูเลย แต่อยากจะบอกว่าถ้าเป็นงานแบบนี้มันแท้อัตโนมัติ
ช่างคนเดียวกับเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ไหมครับ
คนละคน
คนละคนครับพี่ ขอชมหูหน่อยครับพี่นันพิพัฒน์ อาจารย์วิเคราะห์ไว้ประมาณ สองพันห้าร้อย บวกลบ
ใช่
อ่า
ก็ลายมือเนี้ยลายมือเดียวกันที่แกะเหรียญ พอออสอ่ะพอออสวัดโกก็เหรียญก็ลายมือนี้
อืม
โอ้หาเหรียญพอออสได้หน่อย
ชอบครับเหรียญนี้พี่วีรยุทธ์มัจฉาผมดูแท้นะครับอาจารย์
ช่างเดียวกับบูอินนี่แหละ
อืม ผมสายพ่อลุงแต่ไม่ชอบแอบอ้างว่าสายตรงพี่แฮปปี้ดีชัย
อันนี้มาก่อน นี่ไม่มี
ครับ
โอ้สุดยอด
เนี่ย ถ้าเราดูเนื้องาน เนี่ย เห็นไหมสะกัดสะ
โอ้โห
ช่างคนเดียวกัน
อืม
เห็นไหมไปดูตัววัด วัดท่ากระบือ กับวัดโบสถ์
ล้างสนิมแล้วจะสวยอีกขึ้นเยอะเลยครับพี่สรสิทธิ์อ่า วันนี้มารอพ่อน้อยส่องหน้าครับพี่ธรรมากรุณสวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีพี่ทศพลชิวปีชาจ้า
ครับ เนี่ย
เออ โอ้ลายเส้นเดียวกันเลยพี่
ใช่
อืมลายมือเดียวกัน
ตัวน้าเห็นไหม
อืม
เนี่ยตัวน้าตัวนี้กับน้าตัวล่างเห็นไหม
อืม
เนี่ยก็คือศิลปะของ ช่างคนเดียวกันแกะ
อ๋อ
คือช่างสนั่นศรีพลิน
อืม
ช่างสนั่นเนี่ยมีชื่อเสียงมาก
สมัยก่อนนะเว้ย
ถูก
อืม
เขาบอกว่าตอนแรกอะช่างสนั่นเนี่ยอยู่ร้านอมราพรแล้วก็ออกมาอยู่ร้านโชคชัยเป็นช่างแกะอิสระก่อนทีแรก
อืม เดินเดินโดนซื้อตัว <laughs> อืมเออ คม คมจริง
เป็นลายมือของช่างคนเดียวกัน เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจนะ
ชัดเจนครับหน้าช่างคนเดียวกันเลย
แล้วเอาง่ายๆเหรียญนี้นะเมื่อไม่ได้เป็นเหรียญ ไม่ไม่มีเหรียญที่เหมือนเหรียญนี้ เหรียญเนี้ยไม่ใช่เหรียญถอดเพราะไม่มีต้นแบบ
งานแท้งานแท้เลยเนี่ย
เข้าใจไหม อ่างานแท้เลยอ่าเหรียญเนี้ยเมื่อไม่ตรงกับบล็อกไหนเลยเนี่ยเหรียญเนี้ย ต้องไม่ได้ถอด
อืม
นะครับดังนั้นเหรียญนี้เป็นงานแกะบล็อกสด กระไหลตรงยุคคุณไปไล่กระไหลเนี่ย
ชอบเลยครับกระไรแบบนี้พี่เมย์แม่กลอง ชัดเจนครับหน้าช่างคนเดียวกันเหรียญฮอไม่ขึ้นมีอีกไหมครับราคา สามพันหนึ่งร้อย พี่ทรงศักดิ์
ติดต่อแอดมินได้ครับ
อ่าติดต่อแอดมินได้ครับพี่
นี่
กระไลตรงยุคครับ <laughs> ใช่ครับพี่โอ้โหสวัสดีพี่กิติสิงห์ด้วย
คงต้องล้างแหละต้องขอถ่ายตอนไม่ล้างไว้ก่อน
อืม
อ่ะ
ผมว่าเหรียญนี้จะทันอายุหลวงพ่อลุ่งนะครับ
ถามหมูทันไหมทัน
อืม
ผม
คือเหรียญนี้ก่อน สองพันห้าร้อย
ผมก็ขายกัน
อือ
ถามผมทันไหมผมก็ว่าทัน เพราะศูนย์กว่ามันไม่ใช่กระไหล่นี้กระไหล่เนี้ยมัน สองพันห้าร้อย ลงไป
นี่เหรอ
มา เนี่ยกระไหล่เดียวกับเหรียญเนี้ย นี่ก็ช่างคนเดียวกัน
ช่างคนเดียวกัน ระดับอาจารย์แล้วสุดยอดครับ เอาไว้ให้หลวงพ่อแจกหมื่นเพราะสุดเปล่าครับผมมีสารภาพของมัน
ไม่ไม่ไม่ เหรียญเนี้ย มันไม่มีใครพูดได้ตอนนี้หรอก
อืม ต้องหาต้อง
อ่าเพียงแต่ว่ามีวัตถุ อ่ามีวัตถุมาแล้ว มีวัตถุให้เห็นแล้ว
อืม
เหลือหา นะครับเหลือหา
หลวงพ่ออยากให้อาจารย์พากลับวัดท่านเลยมาหาอาจารย์พี่วีรยุทธ์มัจฉาบารมีพ่อป่วย
ถ้าปีหนึ่งฝากก็ห่างกันเลยก็ไล่ห่างเลย
อ่าถ้ากระไหลปีหนึ่งกว่าก็จะเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
คนนิ่ม
ถ้าเป็นบล็อกถอดน่าจะเหมือนแบบ
ใช่ใช่ใช่นี่ถ้าเป็นหนึ่งกว่าก็จะกระไหลแบบนี้
นี้ เหรียญปีแปดสี่ชัดเจนครับสวัสดีพี่หนึ่งราชบุรีครับสวัสดีครับพี่ชาย
เออพี่หนึ่งมีมีงานฮาฮาอีกแล้วเนี่ย เหมือนกันเนี่ยคือก็คือเวลาเราดูพระเนี่ยเห็นไหม นะครับ เราดูผิวพระเนี่ย พอผิวพระเป็นงานตรงยุคแล้วเนี่ยแล้วก็ไหลเขาออกขาวข้างล่าง
อืม
ข้างบนเหลืองข้างล่างขาว
หนึ่งทำก็ไล่สีเงินก่อนแล้วก็สีทองทับป่ะ
คือเขาเอาทองคำตีกับประหลอด
อืม
อ่าให้ประหลอดมันละลายไปกับทองทองละลายกับประหลอดแล้วก็เอาเหรียญเนี้ย จุ่มพอจุ่มเสร็จก็เผาไฟประหลอดมันก็ระเหยออกไปไง
อืม
ประหลอดมันไวแต่ความร้อนเขาจึงเอามาทำเทอร์โมมิเตอร์ไง พอประหลอดระเหยออกไปมันก็เหลือทองติดอยู่บนเหรียญ พ่อทาพิมพ์ต่อออกวัดบางหลวงบล็อกประสบการณ์คนบางหลวงแต่เซียนไม่เล่นแต่คนพื้นที่เล่น เป็นเหรียญหรือว่าเป็นหล่อครับ
รอ
พ่อทาพิมพ์ต่อออก
พิมพ์ต่อ
ต่อหรือหล่อ
พิมพ์ต่อ ใช่ป่ะ คอม
ค่อยๆพิมพ์นะครับพิสัทธานี่
สัตรา พิมพ์ต่อ
อ่านี่เหรียญนี้
อือหือ
พรุ่งนี้
ก็ไล่ก็ไล่ตรงนี้
เนี่ยไอ้จักกะบอก หน้าไม่เหมือนคือเก๊เนี่ยหน้าไม่เหมือนเนี่ยคือแท้อัตโนมัติ
แล้วก็ไล่ปีนะใครจะใครจะทำเก๋มาทำไม
อืมใช่
อ่าเพียงแต่ว่าต้องไปหาปีสร้างให้เจอ
ใช่
เอาละ
ไปหาวาระให้เจอ แล้วเชื่อครับเดี๋ยวนี้นะ โหยมันเร็วคนไม่ได้เล่นพระก็มี Facebook
ใช่
คนไม่ได้เล่นพระก็รู้เรื่องดราม่าได้
จะสวยนะ
ก็ไล่แบบนี้ตรงยุคเลยครับ
หน้าหน้าตาสวยนะ
เหมือนกันดูแล้วก็ไล่ทองก่อนปีสองพันห้าร้อยพี่ปีเตอร์
จริงถ้าถามว่ากระไหลปีไหนนะผมเอาว่ากระไหลอ่ะคล้ายๆปีเก้ากว่า
อืม
อืมเก้ากว่าอยู่แล้ว
นะกระไหล่ขายเก้ากว่า
โอ้โห
เหรียญหลวงพ่อรุ่งอาจารย์หยัดสร้าง
เนี่ย ถ้ารุ่นนี้มากระไหล่มันพื้นไม่ขาว พื้นมันจะเป็น
อ๋อก็โอเค
พื้นจะเป็นเหลืองนี้ไม่ขาวไม่มีขาว
ก็ถือว่า นะเป็นเหรียญ ในเหรียญปีหลังๆก็ยังก็ยังใช้พระครูรุ่งใช้ย้อนบล็อกได้อยู่ แต่ผมว่าเหรียญนี้ไม่เห็นเหรียญเดียวหรอก โหแล้วปากแกะสวยมากแบงค์
สวย
ถ้าเป็นบล็อกหน้าแก่ด้วยประเด็น
อืมใช่
อ่ะ
เหรียญนี้แท้แน่นอนกระไหลก็พศสองสี่เก้ากว่าแน่นอน สร้างปีเก้าห้าปะครับอาจารย์เหรียญรุ่นนี้ ยิ่งวางไว้นานผมยิ่งรู้เลยว่าแท้ครับคมมากๆมีศิลปะชัดเจน
คม แล้วดูแกะแกะได้แกะได้แกะได้สวยกว่าบล็อกปีแปดสี่อีก
อืม
สวยกว่ารถสวยกว่ามาก
โอ้โห
ปากนี่นะชัด มีเสน่ห์ วันนี้ผมเห็นครั้งแรกปุ๊บหยิบมา ไม่ซื้อไม่ได้
มิตาทั้งสวยกว่าบอกแปดสี่นะ
ริมฝีปากชัดกว่าปีแปดสี่
อืม
เหรียญนี้ยังไงก็แท้ครับดูง่าย
แท้อันนี้แท้
วันนี้อย่าลืมประมูลส่องหน้าหลวงพ่อน้อยนะครับอาจารย์
อ่าได้ได้หมดได้หมดอ่ะ
อ่า
คราวนี้ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะเวลาที่ผมอะซื้อพระโดยไม่ดูตำหนิ แต่รู้ว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญแท้ได้ยังไง ธรรมดาครับก็อย่างเหรียญแบบเนี้ย บางทีไม่รู้หรอกว่าวัดไหนแต่รู้ว่าแท้แน่เห็นไหม
อืม อืม
เนี่ยหลายๆเหรียญนะไม่รู้หรอกว่าแบบเนี้ยวัดไหนแต่รู้ว่ากระไหลแบบเนี้ยแท้แน่ เห็นป่ะ
อืม
เหมือนกัน ฉะนั้นเวลา คนที่เขาดูพระเนี่ยเขาดูธรรมชาติ พี่โอคมมาก นะฮะ หรือเผลอๆอะผมเชื่อนะว่าคนอะในสายเขาก็อาจจะรู้ว่าปีไหน ตัดตรงยุค
แกะคมมากพื้นผิวเหรียญตึงพี่โอคุณ เดี๋ยวเหรียญรุ่นนี้จะได้รับความนิยมอาจารย์เอาข้อมูลมาเปิดเผย โอ้โห
ไม่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลแต่รู้ก็ว่า มีพ่อลุงแท้อีกบล็อกหนึ่ง
แท้ อืม รอลุ้นเลยครับว่าสร้างปีอะไร มีงานให้วิจัยอีกแล้วครับ ที่หนึ่งสรวิทย์
อืม